คั่วหนูค่ะทุกคน บะเคียงแกงที่ทิมไว้ อั่น ที่เราตำไว้แล้วเอามาคั่วค่ะ คั่วให้มันแห้งแห้งหอมหอม คนคนไป ให้มันแห้งแห้งหอมหอม <coughs> อันเครื่องแกงที่เรา อั่น คั่วก็สิมี อั่น หัวฉิงไค บักพริก อั่น อิหยังล่ะ หอมแดง ใบมะกรูด ตำตำใส่เด้อจ้ะ ตำใส่ พอตำมันละเอียดละเอียดแล้วก็เอามาคั่ว คั่วจั่งซี้มันหอมหอม คั่วไปเรื่อยเรื่อย
พอคั่วแล้วก็เอาหนูหนูนาลงไป ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าเครื่องให้มันเข้ากันแล้วจะคนคนให้มันเข้าเครื่องให้มันทั่ว คนคนให้มันทั่วเลยจ้ะเด้อใส่ไฟแห้งเลย คั่วจนเนื้อหนูมันนั่นรู้สึกว่ามันสิสุกจักหน่อยจ้ะมันแตกมันจักหน่อยจนหม้อเฮาดำพุ่นเด้อจ้ะคั่วคั่วคั่วไปหนูก็เริ่มสิสุกแหน่จักหน่อยเลยจ้ะคั่วไปเรื่อยๆสักก่อนสักสักพักหนึ่ง คั่วไป พอนี่เราก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยเลยจ้ะนี่ก็เป็นน้ำล้างครกที่เราเตรียมไว้เทลงไปเลยเติมน้ำแล้วเราก็คนคั่วคั่วคั่วไปอีก คั่ว แต่ว่านี่ที่รอเราก็เอาเคียงผสมลง ปลาแดกจ้ะ พอประมาณผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายคนต่อ แล้วก็เอาผักลง
ผักก็สิมีต้นหอม ผักชีลาวเด้อจ้ะ ใบตู่ ลงไป ใบมะกรูด
ใส่ผักลงแล้วคนๆจักหน่อยค่ะแล้วปิดฝาหม้อไว้แล้วทีนี้ แม่น บ่ ปิดฝาหม้อไว้จักหน่อยเด้อจ้ะรอน้ำจากผักออก
ปิดได้เลย ปิดท้ายด้วยข้าวคั่วเด้อจ้ะ หอมหอม
เรียบร้อยจ้าสุกแล้วเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งหน้าตาเดี๋ยวสุดท้ายให้เบิ่งตอนเสร็จสิ้นนะคะ
นี่เราก็แล้วแล้วเด้อจ้ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ สด แล้วก็ฝากติดตามด้วยเด้อจ้า ได้กดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอีกต่อไป ขอบคุณค่ะ